คุณนะขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะครับผม ประเภทต้มขีดละยี่สิบบาทกล่องละหนึ่งร้อยห้าขีดหนึ่งร้อยครับห้าขีดหนึ่งร้อยน้ำจิ้มมีสองประเภท ประเภทซีฟู้ดและประเภทมะขามครับผม เนี่ยสั่งแต่สั่งห้าขีดพี่น้อง หนึ่งร้อยบาทครับผมแพ็กเกจละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยครับห้าขีดหนึ่งร้อยห้าขีดแถมไปอีกสิบสอง ห้าหนึ่งสองพุ่นนะแถมพี่น้องห้าขีดหนึ่งร้อยขีดละยี่สิบบาทครับผมนะพี่น้องขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะพุ่นนะพี่น้อง แฮมตลอดก็แฮมตลอดของพุ่นนะเกินห้าขีดเกินห้าขีดใหญ่นี่นะประเภทปิ้งกับปิ้งบ่เสาจักเทียจนเนียเต็กเนียเตียน ขายดีขายดีเก่งพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำผู้ได้มางานดอกไฟต้องแวกินเด้อคันมาบ่แวกินเว้ยบ่ฮอดงานดอกไฟเซฟคือสิตายนี้ ช่วงนี้ลุงดำก็ตักลูกชิ้นอยู่เรียพุ่นนะกล่องละหนึ่งร้อยครับกล่องเดือนละหนึ่งร้อยครับผม ปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำคุณนะลูกค้าพี่น้องขายดิบขายดีอู้ถึงต้มถึงปิ้งขายดิบขายดีเป็นตะไน ลูกค้าก็ไล่ไล่มาตลอดพี่น้อง ปั้นกับปั้นตลอดพี่นะพอได้เสาตีนเสามือ สุดยอดครับผมปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำเอาหน่วยนั้นก็เป็นอลอซะนะ <laughs> มีหน่วยแป๊กประลัดอยู่หน่วยหนึ่งพี่น้อง คุณนะปิ้งกับปิ้งทางไหนพี่น้อง สดสดครับสดสดปั้นสดสดปิ้งสดสดร้อนร้อนครับผมนี่เด้ออยู่บริเวณนี้เด้อนี่นะอันนั้นสิเป็นย่างไปนี่ก็สิเป็นตำกำแพงกำกำแพงโรงเรียนเมืองเลยย่างไปนี้ก็จะเข้าไปสนาม ของศาลากลางก็จะตำลานกาชาด ย่างไปทางนี้ก็จะออกที่ประตู ประตูธนาคารกรุงไทยนี่นะพี่น้องก็สิทายให้มุมมุมนี้ อีกหนึ่งรอบครับผมกับปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำปั้นให้ดูสดๆเลยครับรอบนี้อีกหนึ่งรอบครับผม เรามาทันตอนปั้นสดอีกหนึ่งรอบพอดีเลยรอบนี้ก็เต็มอีกนะครับผม ป๊าดค่อยมายืนอยู่นี่เราปั้นไปแล้วไล่เทียเรานี่นะนะ บ่ได้เสาตีนเสามือจากเทียขายดิบขายดีปั้นแล้วก็มาต้มนี่นี่นะ ลูกชิ้นต้มนี่คิดได้ยี่สิบบาทกล่องละหนึ่งร้อยครับผมนี่นะ ลูกค้ามาตลอดพี่น้อง เนี่ยมันเป็น จุดทำเลที่ดีเลยตรงนี้นะเพราะคนอยู่คนยางเขายางก็เพราะว่าทางนี้มันก็ที่ไปที่สนามอันที่กาชาดนะ นะคนก็เลยมาไล่เก่งพี่น้องมาจากทางที่ก็ไล่เก่งนี่นะมาจากทางธนาคารกรุงไทยนี่นะเออขายดิบขายดีก่อนนี่นะ เพราะว่าเราขึ้นสื่อขึ้นเสียงอยู่แล้วปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำนะปั้นให้เบิ่งสดสดนอนนี่นะให้เบิ่งเนี่ย นี่นะ ก็ได้เข็มขี้มือเด้อเอาเคียงปั้นเด้อพูดนะ ปั้นเป็นลูกตรงนั้นครับผมก้อนออล่อออเล่เลยอ้าวก้อนสุดท้ายทำไมเป็นข้อล่ออย่างนั้น <laughs> เออเนี่ยแล้วก็มาต้มอยู่ในตอนี่นะ อืม ก็มาปิ้งอยู่เตานั้นแล้วก็มาค่ายนี้นี่นะโอ้ยขายดิบขายดีจริงมาเด้อพี่น้องปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำแซ่บแซ่บเดี๋ยวดูใครบอกร้าน